ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์สิเอาเรื่องเล่าประมวลภาพคลิปภาพต่างๆของน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่ สามสี่ มื้อมานี่อาการล่าสุดเป็นจังไดในอาการเจ็บป่วยของน้องนะคะ หลังจากที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรก็ได้เป็นไข้นะคะอ่าช่วงนี้แม่แม่ เอฟ ซี หลายคนก็ยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่ค่ะมื้อวานยายสิทธิ์ก็ได้อัปเดตไปอีกขั้นหนึ่งมื้อนี้ค่ะสิได้ประมวลภาพต่างๆที่อาการเริ่มแรกของน้องจนถึงมื้อนี้ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับทราบนะคะ อาการของน้องมื้อนั่นค่ะมื้อก่อนที่น้องสิบ่สบายนะคะ เป็นฉากที่น้องสิขึ้นกับไอดอลเพิ่นเป็นฉากกัณหาชลีไอดอลกับน้องอ๊ะอายเพิ่นสิได้ขึ้นคู่กัน อีหล่าเกิดอาการขาอ่อนแรงพี่น้อง คือเป็นไข้นั่นแหละพี่น้องสรุปแล้วก็เป็นไข้แต่ว่าความอยากขึ้นมาหาแม่แม่ เอฟ ซี ยอมรับอีหลีพี่น้องน้องอ๊ะอายแม่ไปฟังจากปากน้องเด้อค่ะ เดี๋ยวยายศรีสิให้เบิ่งคลิปหลายๆคลิปอยู่ดอกค่ะ สองสามคลิปในมื้อในในครั้งนี้นะคะว่าคำเว้าของน้องขณะที่บ่สบายเว้าถึงแม่แม่ เอฟ ซี แบบใด ผู้ผู้เฮ็ดข่าวนี่ค่ะ ผู้ยายสิทธิ์ผู้เสพข่าวผู้ผู้นำข่าวมาเว้ามาคุยสู่พี่สู่น้องฟัง บางคลิปบ่ได้นี่เด้อค่ะน้ำตาไหลนำอีหลีพี่น้องเพราะว่า พี่น้องเบิ่งคลิปนี้ไปนำกันบ่แม่นว่ายายสิทธิ์สิมาปั้นหน้าน้ำตาไหลเด้อพี่น้องเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะ ถ้าน้ำตาไหลไปนำกันค่ะ ฟังเสียงน้องเว้าเด้อค่ะ กับการอาการของน้องสายตาน้องในในมื้อที่น้องบ่สำบายแต่ว่าด้วยความคิดฮอดแม่ๆฟังค่ะพี่น้องค่ะยายสิจะเปิดให้ฟัง
ขอบคุณครับ
ถ้าเบิ่งสายตาเด้อค่ะพี่น้อง
มาอีหลามาโอ้เป็นเรื่องตัวน้องข่อยชนะบัตรพี่น้องมาหลายเป็นอยากมาพอนานะครับ
ญานุเพิ่นพาขึ้นมาค่ะ ค่ะ
ครับ
เบิ่งหน้าตาเนี่ยพี่น้องหน้ายังมีอาการไข้ขึ้นสูงอยู่เลยเบิ่งแน่เมื่อยพี่น้องหน้าสิบ่ไหวแล้ว
ค่ะน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงอีหกค่ะ
สวๆนะครับ
อีหลาขอโทษด้วยจ้ามื้อนี้อีหลาเป็นไข้ไข้ขึ้นก็เลยร้องเพลงบ่ได้
เว้าก็สิให้เบิ่งดูพี่น้องเอา
ว่าเป็นหยังอีพอลองแท่นหลายเพลงแล้วล่ะลูก
พอเพิ่นก็อึ้งคือกันค่ะ
<laughs> เอาตี เอาพักผ่อนเรื่องมือดีเด้อลงหานไปกับไปพักผ่อนนะครับมือดีพี่น้องมาให้กำลังใจหลายเธอพี่น้องในกลุ่มพร้อมนะครับกราบขอบพระคุณทุกความประคองแพงนะครับ ที่มอบให้กับพ่อกับลูกนะครับ ผมแล้วก็บอสนุนะครับคืนนี้ด้วยนะครับ
ตาแดงไปหมดพี่น้อง
ขอบคุณพี่น้องนะครับติ ตามไปเด้อซิงเกิลแรกของเขานะครับหลานยางามบอพี่น้องเขาไปชมได้นะครับผมทางช่อง YouTube นกพงศกรนะครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเพลงออกมานะครับว่าเป็นสองล้านวิวหรอบ่ลูก แม่นบ่
บ่ทันได้ฮอดจ้า
บ่ทันฮอดติไปฟังซอยกันเด้อพี่น้องทั้งบ้านพร้อมนะครับมื้อนี้ลูกบ่สำบายนะครับผม
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสนะอีหลาสิมาร้องเพลงให้ฟังเลยจ้า
คร
ยังห่วงพี่น้องยังห่วง
ับผม
เอฟซี
โอ้ยจะตรวจลูก <laughs> ไปพักผ่อนไปพักผ่อนลูกมานี่
เอานี่ฉากนี่แหละพี่น้อง คันผู้ใด
นะครับเอาให้น้องๆนะครับผมออกไปหาพี่หาน้อง
ยาหนูเพิ่นพาขึ้นมาค่ะ
นะครับเพิ่นว่า การพ่อนากันชะเนงนะครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล
คุณแม่พี่น้องบ่ไหวจนได้อุ้มลงเวที
มื้อนี้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรขอเป็นสะพานบุญให้พี่กับน้อง
อันนี้ก็อีกคลิปหนึ่ง คลิปหนึ่งนะคะที่ ที่อยากให้พี่น้องได้เห็นว่าความ ความที่น้องอยากออกมาพ้อแม่แม่ เอฟ ซี ความที่น้องรับผิดชอบหน้าที่ความที่น้อง ความน่ารักของน้องนั่นล่ะค่ะ น่ารักอีเด็กน้อยอีหยังคือสิฮู้ความคือสิฮู้ภาษาคักแท้จั่งซี้แหมค่ะ ขนาดธรรมดานี่อายุส่ำนี้เนาะค่ะเจ็บเป็นเจ็บไข้ขนาดนี้น่ะงอแงเด้ค่ะเด็กน้อยแต่นี่ขึ้นอยากขึ้นเวทีเสยค่ะพี่น้องแล้วมีอีกคลิป ยายสิอยากให้เห็นนี่คลิปคลิปนี้คืออาการไข้สูงอยู่คลิปสิเปิดที่ตอนนี้คืออาการ ดีขึ้นมาอีกแล้วนะคะเดี๋ยวยายสิสิเปิดให้ฟังเพิ่นคุยกับพ่อเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายสิสิให้เบิ่งค่ะ นี่ มีเสียงบ่ค่ะพี่น้องขอโทษ
เรื่องอะไรครับ
ย่าหนูบอกว่าเขาจะเจาะ
ความกลัวเข็มค่ะ
สายน้ำ
เขาจะเสียบแขน เอาเจาะก็ต้องเจาะสิมันจะได้หายไงถ้ายังไม่
ไม่เอาอะ หนูกลัว
หนูกลัว
ไม่ต้องกลัว
บ่ยอมอย่างเดียวค่ะพอสิพาไปหาหมอค่ะ
ไม่เอาอะ ไปคลินิก
ไหนๆก็เหมือนกันแต่ถ้าเราไปโรงพยาบาลเอกชนมันเขาก็ดูแลดีไงลูก
หนูอยากไปหนูอยากไป ฉีดแค่ด่างไม่อยาก
ฉีดแค่ดาก
เนี่ยก็ลูก
เว้าไทยตกลาวคือพอบ่ค่ะ
หนูอยากไปฉีดแค่ด่าง
ฉีดแค่ทางอย่าง
เธอ
โอ้เขาว่านี่ขนาดนั้นเขาต้องตรวจละเอียดเลยเขาจะตรวจว่า จมูกคอ แต่ก็คนละคนกับมันเลย
เว้าเว้าไทยปนลาวคือพอเพิ่นนี่ล่ะค่ะไม่อยากอยากฉีดแค่ดาก
ทำแขนหายห่วงได้หรือยังลูก
อืมหายห่วงได้แล้วนะคะ
แม่แม่ แม่แม่หายห่วงได้ยัง
หายห่วงได้แล้วนะคะ
แกล้งพ่อได้แล้วนี่แสดงว่าหายแล้วล่ะดิ
อืม เอ๊ะ
<laughs> แกล้งพ่อได้แล้วนี่แสดงว่าหายแล้ว แต่ว่าข้าวคิงมึงเนาะ คิงก็เย็น มันสิไข่ยามมื้อแลง แม่นบ่
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนเช้าเขาจะมีแสงแดด
อืม
ตอนเย็นล่ะ
ตอนเย็นมีแต่หมอกค่ะ
หมอกอยู่ไสอีหล่ามันอะไร
นี่ค่ะ
มาแต่ไป
นี่อีกคลิปหนึ่งนะคะ
น้ำยากัน
ที่อยากให้พี่น้องได้เห็นอัปเดตคือประมวลแต่ละมือแต่ละมือของน้อง ค่ะ อาการของน้องออกมาให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นถึงความห่วงใยของพ่อจ๋ากับลูกจ๋าที่เพิ่นคุยกันเว้ากัน
อันนั้นอันนั้นมัน เขาไม่ได้แทง
บ่ได้แทงจังไหนเขาก็สีคักๆนี่แหล้ว
เขาไม่ได้ เขาจะบอกว่าโรงพยาบาลเอกชนเขาจะแทงใส่น้ำเกลือ
อืม
เปล่าหมายถึงว่าถ้า พ่อไม่ได้บอกว่าเขาจะเข้าน้ำเกลือนะอีหล่าได้บอกว่ายานูเอา
แก้ดูว่า
เขาก็จะฉีดยาตูดนี่แหละ ฉีดยาไข้ยาแก้ไข้
อืมพี่น้อง
ไม่ให้ตัวร้อน ถ้าเทียบเป็นยามมื้อแลงมามัน
นางหาวว้อยๆอยู่
สอบมันอย่างนี้คิดจังไดอีพ่อเฮ็ดงานอยู่
ใกล้ขาว
หึ
หยอกกัน
อิหยังอ่ะ
ใกล้ขาวแล้วค่ะ แต่ยังเหลืองอยู่
บ่เรื่องจังได
นี่ค่ะพี่น้องอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวยายศรีสิหาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกแค่คลิปหนึ่งนะคะภาพที่น่ารักน่ารักของพ่อลูกแล้วก็สิได้สรุปอาการของน้องนะคะ
ยามมื้อแลงบ่นอน
อ๋อนี่นี่ค่ะพี่น้องคะ อ่ายายศรีสิให้เบิ่งภาพอันนี้ย้อนหลังคือฉากนี้ค่ะที่น้องก่อนสิขึ้นฉากนี่แหละน้องขาอ่อน ค่ะขาถึงกับขาอ่อนแต่ว่าน้องก็สู้ไหมคะพี่น้อง ความหนาหักความ อันนี้ของน้องพี่น้องยายมาอ่อนซ่อนแท้กับไอโดมเพิ่นค่ะ เนี่ยก่อนขึ้นฉากนี่ค่ะอาการของน้องอาอายที่บอกว่าขาอ่อนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ บ่สำบายเด้ค่ะพี่น้องแต่ว่าก็ยังสู้ยัง ใจสู้อีหลีสำหรับน้องอาอายสกุณาพร ค่ะมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์ก็เลย มาสรุป ให้แม่ๆคนที่ห่วงใย คนที่อยากทราบอาการน้องอาอายสกุณาพรล่าสุดค่ะขึ้นทำการแสดงได้แล้วค่ะปลอดภัยหายห่วงได้แล้วน้องอาอายเองก็ออกมาบอกว่าแม่ๆหายห่วงแล้วได้แล้วนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องคะยายสิทธิ์ได้นำเรื่องเล่าของน้องอาอายสกุณาพรที่แม่ๆเป็นห่วงเอาออกมาให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ให้หายห่วงได้แล้วน้องอาการดีขึ้นแล้วค่ะเกือบปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยากไปหาไปชมเสียงวิหกไปหาน้องอาอายสามารถเบิ่งตารางคิวงานได้ตาม เพจต่างๆนะคะสำหรับคลิปนี้ยายสิกะ บอกนำข่าวเรื่องเล่ามาบอกมากล่าวสู่พี่สู่น้องซ้ำนี้ก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ